สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ กับคุณแม่น้องกัปตันบ้านนานะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณแม่ก็จะชวนเพื่อนๆค่ะ มาทำเมนูง่ายๆค่ะ ผัดแตงใส่ไก่ค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูในส่วนผสมนะคะ ก็จะมีแตงกวาค่ะ หั่นเป็นชิ้นนะคะ หั่นได้ตามความชอบเลยนะคะ แล้วก็มีไก่นะคะ ไก่ก็หั่นเป็นชิ้น กระเทียมทุบแล้วก็มะเขือเทศนะคะ ส่วนผสมก็จะมีรสดี น้ำตาล ซอสปรุงรส ซีอิ้วขาว น้ำมันหอยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณแม่ก็จะนำแตงกวานะคะ ไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็จะมาหั่นด้านตรงหัวออกนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะหั่นเป็นชิ้นนะคะ ตามภาพได้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆท่านใดจะปอกเปลือกก็ได้นะคะ ก็ทำตามความชอบได้เลยค่ะ หั่นไปเรื่อยๆจนเสร็จค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการทำค่ะ คุณแม่ก็จะตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ พอใส่น้ำมันลงไปเสร็จแล้วก็จะตามด้วยกระเทียมทุบนะคะ หรือเพื่อนๆจะสับเอาก็ได้ค่ะ ก็แล้วแต่ความสะดวกนะคะ จากนั้นคุณแม่ก็จะผัดกระเทียมให้มีกลิ่นหอมนะคะ เมื่อมีกลิ่นหอมเสร็จแล้วต่อไปคุณแม่ก็จะใส่เนื้อไก่ลงไปค่ะ หรือเพื่อนๆจะใส่เป็นเนื้อหมูก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ ความสะดวกของเพื่อนๆนะคะ เนี่ยค่ะ ต่อไปนะคะคุณแม่ก็จะผัดให้เนื้อไก่ของเราสุกประมาณ 50% นะคะ ค่ะ หลังจากที่คุณแม่ก็ผัดเนื้อไก่สุกได้ที่แล้วนะคะ ประมาณ 50% นะคะ คุณแม่ก็จะใส่แตงกวาแล้วก็มะเขือเทศลงไปค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะผัดไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้แตงกวาแล้วก็ไก่ของเราสุกดี 100% นะคะ ค่ะหลังจากที่คุณแม่ก็ผัดมาไก่แล้วก็แตงกวาของคุณแม่ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการปรุงรสนะคะ ปรุงรสด้วยรสดี น้ำตาลทรายนะคะ ซอสปรุงรสค่ะ แล้วก็ซีอิ้วขาวค่ะ สุดท้ายเลยนะคะ ก็จะเป็นน้ำมันหอยนะคะ จากนั้นนะคะคุณแม่ก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ก็ผัดต่ออีกสักประมาณ 2-3 นาทีนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเขาซึมเข้าไปในเนื้อไก่แล้วก็แตงกวานะคะ พอได้ที่ก็ปิดแก๊สตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ค่ะก็เป็นเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับผัดแตงนะคะใส่ไก่นะคะ สูตรคุณแม่น้องกัปตันบ้านนาค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆค่ะ ก็เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ของคุณแม่น้องกัปตันบ้านนาค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ